เพราะว่าผมเป็น mercenary ผมจะเห็นว่าใครเป็น impostor นะ เอาพี่จอยจอยอ่ะ เชื่อเราด้วย
นี่ไงผมเปลี่ยนสีละ
คือแบบจังหวะเมื่อกี้พี่เห็นเคเคกับไม้สีสีกันสักพัก
นี่ไงพี่
เดินไปตายคู่
เวนดำ
เวนอมมาเวนอมมายา
ปวดน่ากลัวว่ะ
เออเป็นน้องเท่ดีอ่ะ
กูไม่ชอบการอยู่ใกล้ๆกันแล้วแบบนี้เลย
ขยงหูมากอะตะเกีย
ถ้าผมฆ่าคนเลวผมจะกลายเป็นคนดีและถ้าผมฆ่าคนดีผมจะกลายเป็นคนเลวผมสามารถเลือกตัวเองได้และผมเลือกแล้วครับ ว่าผมจะฆ่าใคร จะตกใจกูลูกกูตาย ผมจะฆ่าใครดีวะผมจะฆ่าพี่ไวหรือพี่พลอยสองคนนี้เท่านั้น เดี๋ยวฆ่าน้องออมเลยวะน้องออมน่าเป็นคนดีนะ น้องออมน่าเป็นคนดีนะนี่ น้องออมกลัว ผมว่าไอเวนอมดีวะไอเวนอมใจร้าว โอ้โหเยอะเลยเชี่ยตกใจเชี่ยกูทุกกูตาย สิบสี่วิรอก่อน ขอโทษจริงๆที่เข้าไปเป็นมาริกีกองสารน้องกองแกง ตรงนี้แล้วกันน้องออมเดินมาโอ้อย่ามาดิ
ไปไหนเจ้าด็อกเตอร์สเตรง
โอ้โหเจ๊ใจ
แล้วแล้วเองไม่ใช่คู่รักมันเหรอ
ใช่แล้วอ่ะ
มีคนคนที่เขาเป็นคิวปิดพี่เขายิงผิดคน คือตอนเนี้ยผมผมเป็นไก่คน
อ๋อเหรอ
ใช่ว่าคนที่เขาเป็นคิวปิดเขาอาจจะเคารพภาคสามเลยพี่เพราะว่าสไปเดอร์แมนกับวีนอมเป็นคนรักกัน
แต่แต่ตอนนี้กูสงสารเคเคจับใจเลยว่ามันตายคนแรกมากี่ตา
ผมผมไม่ได้เล่นเลยคนดูหายหมดแล้ว
โทษครับ
ขอโทษเฉยอะ
สำนึกผิดเหรอ
มีคน
ผมบอกแล้ว ว่าอย่าข้ามจักรวาลมาให้ไปอยู่ดี
ไม่พี่
เป็นเรื่องของผมอะไรอ่ะ
ขอโทษครับอย่างนั้น ผมต้องฆ่าแล้วนะทุกคน คนที่ผมอยากจะฆ่าพี่ไวตายไปแล้วไง ผมต้องฆ่าใครก็ตามที่เดินมาหาผม ผมต้องฆ่าใครก็ตามที่เดินมาหาผมพี่บอดดีกว่าเลือกแล้วนี่แหละผมตัดสินใจแล้ว จัดการพี่บอดเลยแล้วกันนี่เราอ่ะมานี่ดิ มานี่ดิมานี่ดิ ไปไหนแล้ววะ ฆ่าเลย <laughs> ลาก่อนนะข้าเป็นคนเลวแล้วทีนี้ ทีนี้ผมก็จะกลายเป็นคนเลวแล้วยังไงล่ะเฮ้ย
ผมเจอศพครับ
ตายแล้วตายอีก
ม็อบปิ้งอ่ะปลอมตัวเป็นบอทอยู่โดนฆาตกรอีกคนนึงปาดเพราะเข้าใจผิดว่าเป็นบอทอย่างเงี้ยเหรอ
น่าจะใช่ครับผมรู้แล้วว่าตอนเนี้ย พี่เล่นเป็น โอ้พี่จีเป็นจริงด้วย
เป็นครับ
แล้วไรเดนฆ่าใครอ่ะ
ผมฆ่าบอดโจ๊กเกอร์เอง
ไปพลิกแพลงเรื่องเขาอีกแล้วเอามาว่ามา
ฆ่าตรงที่คาเฟ่ด้านล่างนะครับ
แต่ศพอยู่คาเฟ่บนนะ
อ้าว
ผมฆ่าตัวที่อยู่ด้านล่างอ่ะสรุปไม่รู้ข้างบนตัวไหนตัวจริงอ่ะแสดงว่าตอนนั้นเขาเป็น morphing ปลอมตัวเป็นบอทอยู่ไม่รู้ว่าใครสินะ
ใช่ไม่แสดงว่าเขาเพิ่งฆ่าบอทมาแล้วปลอมตัวเป็นบอทหรือเปล่า
พี่เล่นครับพี่จะเอาเวนี้พี่จะรอดจริงๆเหรอถามจริงเหรอ
รอดดิสบาย
อ่ะงั้นผม skip ให้นะเผื่อตำรวจตัวจริงเขาจะยังอยู่นะครับ
ตำรวจตัวจริงอะตายไปแล้ว
เอาตายแล้วคุณเป็นอะไรอ่ะแล้วคุณเป็นอะไร
ทิ้งเลยอย่างนี้
แล้ว
ไม่มีนายกอยู่หรอก
สภาพ impostor คนแรกขอโทษอีกคนนึงยอมรับเป็นตำรวจตอนนี้ไม่ยอมรับแล้ว โอ้สภาพผมถามจริงเหรอ ดับไฟ ดับเองก็ต้องแก้เอง เศร้าชิบหายเลยกูดับเองก็ต้องแก้เองอะเนาะชีวิต พี่เล่นผมรู้แล้วว่าพี่เป็นนะพี่ต้องรีบฆ่านะพี่ เพราะว่าผมเป็น mercenary ผมจะเห็นว่าใครเป็น impostor นะ เอาพี่จะโตแล้ว เชื่อเราด้วย เฮ้ยเยอะตกใจมันเยอะจังวะ โอ้ยยังอยู่ในห้องกล้องอยู่เขาอยู่ในห้องกล้องโอ้ยอยู่ในห้องกล้องสองคนโอเคเดี๋ยวปิดไฟก่อนปิดกันโอ้โหเขามา med bay แล้วปิด med bay ก่อนปิดประตูคาเฟ่ก่อนโอเคเขาอยู่ใน med bay แล้วหนึ่งคน โอ้โห
อ่าเจอศพที่ไหนไหมห้องไฟปะ
เออที่ไอ้นี่พี่แอดมินสามสามศพอยู่ด้วยกัน
โอ้ชิต
ตำรวจฆาตกรคนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ผมไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันครับผมงงมากผมเดินมาแล้วก็เจอนอนอยู่ตรงนั้นผมก็เลยไปดูแอดมินครับ
ใครเป็นคนดูกล้องพี่
เมื่อกี้ใจร้าวเป็นคนอยู่ห้องกล้องไม่ใช่เหรอ
ผมเพิ่งเดินผมเพิ่งเดินไปแต่ผมยังไม่กดดูเลยกดดูก็เดิน
ผมมาเดินมาแล้วเจอศพนอนอยู่ด้วยกันสามศพแต่ว่าผมอ่ะไม่เข้าใจว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไงเว้ยมันเป็นศพแบบนอนด้วยกันสามอันเลยอ่ะ
เขาไม่เข้าใจแล้วไม่กด report
กูเลยกูเลยงงมากกูก็เลยเดินไปดูแอดมินว่าใครอยู่ที่ไหนบ้างมีอยู่ reactor หนึ่งมีอยู่เออเขาเรียกว่า weapon หนึ่งกูคิดว่า weapon น่าจะฆ่าเสร็จแล้วกระโดดท่อขึ้นไป weapon เนี่ย ก็เลยแบบงงไงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างมึงเข้าใจไหมสามศพ
จะฆ่า weapon ได้ยังไงในเมื่อตอนนี้ report ขึ้นมามันมีสามศพแล้วสามศพอยู่ตรงนี้
ไม่หมายถึงว่าฆ่าที่ตรงนี้แล้วก็กระโดดท่อไปที่ weapon ไง
อันนี้คนโดดท่อเหลืออยู่คนเดียวปะ
ใครอะพี่มีด้วยเหรอ
มี
ไม่มี
เอามีนทำไมทำไมมีนพูดอย่างนี้ล่ะ
อ๋อแต่เมื่อกี้เนี้ยใจใจร้าวอะดูกล้องอยู่แต่ละคนที่เข้ามาในห้องกล้องคือพี่มาพี่อังใช่ไหมอะ
เฮ้ยผมดูนิดเดียวเองผมดูนิดเดียวเอง
ใช่พี่เห็นไหม
เอาเนียนเฉย
พี่ก็เลยเข้าไปดูกล้องพี่ก็เลยเดินออกมาแล้วไมค์ก็เดินออกมาสักพักประตูปิดแล้วพี่เห็นตัวอีโผล่มาขอบจอ
ไม่ถ้างั้นก็แสดงว่าไม่ใช่ไม่ใช่มีไล่หาทุกคนอยู่ไงคนที่ไม่เห็นเลยก็คือน้องออมกับอเล็ก
ไม่ไม่น้องออมกับผมอยู่ด้วยกันนะครับ
แต่พอมินออกมา
double kill ใช่ปะ
ไม่ double คิวพี่น้องออมกับผมอยู่ด้วยกันเพิ่งเดินสวนกันมาเอง
พี่อัง
น้องอุ้ยตายสองโหวตเองเหรอ
ตายแค่นี้พอแล้ว โอ้โห เนียนเฉย
สวยพี่สวย
ดับเฟสดับไฟ ดับไฟ impostor เยอะเหลือเกิน เฮ้ย เอาไงดีวะ เฮียตกใจ
คนที่ไว้ใจใจร้ายที่สุด
จอยขอถามจริงๆว่าไอตอนที่จอยปาดไลเดนน่ะที่ขวดตายได้ยังไง
พี่ผมชนะ
ผมโดนอเล็กปาด
แพ้
อาจจะมาเขียนว่า love win
อ๋อคู่รักชนะไง
คู่รักไงคู่รัก
จริงเหรอ
เออ
อ๋อ
ไม้เป็นคู่รักกับใครอ่ะ
ผมเป็นกับออม
เออก็ออมออมรอดไง
อ๋ออ๋อที่กูอ้าวมึงแพ้คือกูฆ่าออมแล้วมึงก็ตายด้วย
แต่มาเขียนว่ากูชนะ
มันบั๊กมั้งตอนที่จะจอยนี่ไงฆ่าไง
เดี๋ยว
คอควายหนึ่งตัวยักษ์สองตัวโคตรยอดเยี่ยมเลย
ผมกดใส่พี่ไง
Yes
บักนั่นแหละบักนะ
แสดงว่าพี่จอยไปกดฆ่าโดยพี่ขวดอะค่ะ
โอ้โหฆ่าเยอะเลยตรงนั้นอะผมงงเลย
จอยฆ่าไรเดนตายต่อหน้าพี่ขวดเลย
ใช่แล้วผมก็ซัดตรงนั้นไปแล้วก็ตายคู่อีกสองผมงงเลย
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลย อย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน